สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องสาระแนเห็ดนะครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปคลายข้อสงสัยที่มีคนถามเข้ามานะครับ ก็คือคำถามนี้นะครับ มีคนถามเข้ามาว่าพี่ครับหยอดเชื้อเสร็จแล้วทำไมจึงไม่ปิดกระดาษนะครับ ก็หลายๆฟาร์มที่ทำนะครับ ก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรวิธีการนะครับ ดำเนินการในเรื่องการหยอดเชื้อเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ อย่างที่ฟาร์มเนี่ยหยอดเสร็จแล้วจุกสำลีก็คือจบขึ้นชั้นเลยนะครับ จะไม่มีการเอากระดาษมาปิดแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งหลายๆฟาร์มที่ทำมาตั้งแต่นานแล้วนะครับ ก็คือเรื่องการปิดกระดาษเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร คนที่เริ่มทำเนี่ยก็จะทำตามต่อๆกันมานะครับ ว่า พอหยอดเชื้อจุกสำลีเสร็จแล้วก็เอาปิดกระดาษ วัตถุประสงค์ของการปิดกระดาษเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดให้ฟังนะครับ การที่เราเอากระดาษมาปิดนะครับ ตามความเข้าใจเนี่ยก็คือเป็นการที่เรานะป้องกันแมลงนะครับ คือเอากระดาษมาปิดเพื่อป้องกันแมลง แต่เดี๋ยวนี้นะครับอย่าว่าแต่เดี๋ยวนี้เลยนะ เมื่อก่อนนะครับ ถึงแม้เราจะปิดกระดาษก็ตามนะครับ แมลงมันก็ยังเข้าไปไข่นะ ไปวางไข่ได้นะครับ สังเกตว่าก้อนที่ปิดกระดาษนะครับ บางทีเราก็ยังเจอก้อนที่ยังเป็นหนอนอยู่นะครับ เป็นไรอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของการปิดกระดาษเนี่ย จริงๆแล้วถ้าจะบอกเอาไว้กันพวกแมลงหรือหนอนเนี่ย ก็ ไม่น่าจะมีผลโดยตรงนะครับ เพราะว่าถึงปิดยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราไม่มีการที่ฉีดยาป้องกันนะฮะ สุดท้ายแมลงนะครับ มันก็จะเข้าไปวางไข่อยู่ดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาเรียนรู้ฟาร์มที่ ไม่ได้ปิดกระดาษบ้างนะครับ ว่ามันมีผลดีหรือผลเสียอย่างไรนะครับ ก็หลังจากที่เรานะครับ หยอดเชื้อเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ เอาสำลีจุกนะครับ จุกลงไป พอเราจุกเสร็จแล้วนะครับ สำลีเนี่ยมันมีหน้าที่ของตัวมันคืออะไร มันคือป้องกันความชื้นของเมล็ดข้าวฟ่างนะครับ ที่จะระเหยออกไปนะครับ ส่วนกระดาษนะครับ ที่เรามาปิดทับเข้าไปเนี่ย ก็คือเป็นหน้าที่ของเขาก็คือมาป้องกันแมลงนะฮะ ถ้าเรา ไม่ได้ เอากระดาษมารัดยางนะครับ เราก็สามารถจะใช้วิธีการฉีดยานะครับ คุมมาไว้ที่บริเวณสำลีนะครับ ในรูปที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ก้อนเห็ดทั้งหมดเนี่ย พอเราหยอดเชื้อจุกสำลีเสร็จแล้วขึ้นชั้นนะครับ ผ่านไปวันที่2นะครับ ที่ฟาร์มเนี่ยจะรอให้เชื้อเนี่ยนะครับ เริ่มเดินลงขี้เลื่อยซะก่อนนะ ประมาณ 1-2 วันนะครับเชื้อจะเริ่มเดินลงไปที่ตัวขี้เลื่อยนะครับพอเชื้อเริ่มเดินลงไปที่ตัวขี้เลื่อยเสร็จแล้วเรานะครับจะใช้ยานะฮะยาตัวที่1ที่เราใช้ก็คือ ยาป้องกันพวกหนอนนะพวกหนอนต่างๆนะครับตระกูลพวก หนอน แมงวีหนอน อะไรอีกล่ะหนอนผีเสื้อนะครับแล้วก็พวกแมลงวันทองอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเราจะฉีดยาเนี่ยเคลือบไว้นะครับบริเวณที่สำลีที่จุกตรงเชื้อนั่นแหละนะครับเพื่อป้องกันให้ไอ้เจ้าหนอนเนี่ย เวลาเจ้าแมลงเนี่ยมันมาวางไข่เนี่ยมันจะตายนะครับเพราะว่ายาเนี้ยถ้าเราฉีดโดนตัวเขาเขาก็ตายถ้าเขากินเข้าไปเขาก็ตายนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงนะครับทำหน้าที่ป้องกันแมลงไม่ให้เข้าไปในก้อนนะครับส่วนคนที่เขาปิดกระดาษนะครับ เขาก็ฉีดยาเหมือนกันนะครับบางฟาร์มนะครับเพื่อป้องกันแมลงเข้าไปวางไข่นั่นเองแต่ถ้าคุณเอากระดาษไปปิดเฉยๆโดยที่ไม่มีการฉีดยารับประกันว่าอย่างไรก็ตามนะครับไม่รอดเรื่องแมลงนะครับยาตัวที่เราฉีดนะครับที่คุมบางคนก็ เป็น อะไรล่ะ เซฟวิน 85พื้นฐานเลยที่เขาแนะนำทั่วๆไปนะครับแต่ที่ฟาร์มเนี่ย จะเป็นไซเพอร์เมทรินนะครับ10 หรือ 35 ก็ได้นะครับถ้าใครสะดวกตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะครับมันจะช่วยป้องกันเรื่องแมลงหรือหนอนต่างๆแมลงกระเบื้องอะไรพวกนี้ มันสามารถป้องกันได้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่ต้องใส่และฉีดคู่กันไปเลยก็คือยาป้องกันไรนะครับชื่อว่าอะมิทาสนะครับตัวนี้สำคัญมากบางทีเนี่ยมันยังไม่ระบาดนะครับแต่พอระบาดแล้วมันเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มียาตัวนี้มาช่วยเสริมนะครับมันจะทำให้ก้อนเราเนี่ยนะฮะเวลาเสียหายเนี่ยเสียหายอย่างรวดเร็วเลยนะครับเนี่ยก็เป็นวัตถุประสงค์หลักๆนะครับอันแรกคือการที่เขาปิดกระดาษเนี่ยก็คือเขาทำตามๆกันมานะครับโดยที่ไม่รู้วัตถุประสงค์จริงๆว่า ทำเพื่ออะไรนะครับทำแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรคือปิดเนี่ยป้องกันแมลงก็จริงแต่ถ้าไม่มียาไปเคลือบมันเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็ไม่รอดแมลงนะครับ ที่ฟาร์มก็เลย ลดขั้นตอนตรงนี้นะครับลดขั้นตอนตรงนี้ออกไปนะครับแล้วเมื่อกี้ถ้าดูรูปนะครับมันจะมีที่ผมดึงสำลีให้ดูว่าข้าวฟ่างนะครับยังอยู่ปกติเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เป็นราเขียวหรือว่าเป็นอะไรเลยนะครับหลังจากที่เราฉีดยาแล้วนะครับข้าวฟ่างอยู่สภาพเดิมการเดินเส้นใยก็ยังเดินปกติเหมือนเดิมนะครับ การที่จุกสำลีแล้วปิดกระดาษกับการที่จุกสำลีอย่างเดียวนะครับเขาเนี่ยยอมให้อากาศผ่านเข้าได้นะครับแต่ว่า ไม่ให้พวกแมลงพวกอะไรเข้าได้เนี่ยต้องเป็นยาเท่านั้นนะฮะพออากาศผ่านเข้าได้เส้นใยก็จะเดินปกติเหมือนที่เราเห็นนะครับเวลาเราฉีดเราก็จะไม่ฉีดจนชุ่มเป็นฝอยละอองผ่านๆนะครับให้ติดที่สำลีแล้วก็ตัวก้อนไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แมลงมาวางไข่แค่นั้นเองนะครับ มันก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อไอ้ตัวเมล็ดข้าวฟ่างที่บางคน เปิดออกมาแล้วเมล็ดข้าวฟ่างเป็นราเขียวนะครับเป็นราดำเป็นราอะไรแล้วแต่ที่ปากขวดนะครับอย่างที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยมันจะไม่มีนะครับเพราะว่าเราฉีดในปริมาณน้อยนะครับแค่ป้องกันแค่นั้นเองนะฮะแล้วยาเนี่ยจะมีอายุแค่เพียง 7-10 วันเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอาเข้าโรงเปิดดอกนะครับ10 วันเราจะ ไม่ทำการฉีดยาแล้วนะครับก็คือพออีก10วันครบกำหนดเปิดดอกนะครับเราก็จะไม่ฉีดอีกนะครับเราจะฉีดแค่ก่อนนะฮะก่อนจะเปิดดอก10วันแค่นั้นล็อตสุดท้ายแค่นั้นเองนะครับมันจะไม่มีสารพิษตกค้างเข้าไปถึงตอนเปิดดอกแน่นอนนะครับโอเคคลิปนี้ก็มาอธิบายให้เข้าใจวัตถุประสงค์หลักๆของการที่เราไม่ปิดกระดาษก็คือ เรามีการฉีดยาป้องกันแมลงไว้แล้วนะครับส่วนคนที่เขาปิดกระดาษก็คือเขาป้องกันแมลงนั่นแหละวัตถุประสงค์เดียวกันเพียงแต่ว่าการป้องกันแมลงด้วยกระดาษอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วสมัยนี้นะครับว่าเพราะแมลงมันร้ายกาจมากขึ้นนะครับหนอนเนี่ยมันมีการพัฒนามากขึ้นเพราะฉะนั้นเราแค่เอากระดาษไปปิดอย่างเดียวเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับโอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้ก็เป็น เรื่องเสริมนะครับส่วนคนที่ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ปิดกระดาษเนี่ยจะได้เอาไป ลองปรับดูนะครับว่าลองทำดูน้อยๆก็ได้ครับหมายถึงว่าเราอาจจะยังไม่ต้องเลิกปิดกระดาษเลยก็ได้แต่ว่าอาจจะมีแบ่งไว้สัก 20-30 ก้อนที่ไม่ปิดกระดาษแล้วก็ลองดูผลว่า มันเหมือนกันไหมการเดินเส้นใยการที่ป้องกันแมลงอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเหมือนกันมันก็ช่วยในการลดขั้นตอนได้นะครับ 1 ไม่ต้องเปลืองค่ากระดาษ 2 ไม่ต้องมาเปลืองแรงงานที่จะต้อง มาปิดกระดาษนะครับแล้วก็ 3 ไม่ต้องเจ็บนิ้วนะครับมารัดหนังยางนะฮะก็มีประโยชน์หลายๆด้านนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจในกระบวนการของมันก่อนนะครับมันถึงจะ กล้าที่จะดำเนินการและก็ลองทำดูนะครับโอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ